สนับสนุนโดย บ้านฟ้าเปียรมเนสโต อีกหนึ่งโครงการคุณภาพภายใต้แบรนด์ เอ็น ซี Group เอ็น ซี สร้างบ้านด้วยใจ สู่ชุมชน สังคมเปี่ยมสุข
สมัยสามก๊ก เมื่อราชสำนักเสื่อมโทรมลงการชิงความเป็นใหญ่นั้นเป็นเรื่องธรรมดานะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในหมู่ขุนศึก มีทั้งขุนนางกังฉินตงฉินต่างก็แสวงหาคนดีมีความสามารถ โดยเฉพาะอย่างยิ่งต้องมีฝีมือด้วย ดังนั้นนักรบที่มีฝีมือขุนศึกทหารเอกเกิดขึ้นอย่างมากมายจำกันไม่หวาดไม่ไหวทีเดียวนะคะบางครั้งเราก็ต้องบอกว่าหลักในการจำคือว่า คนที่อายุยืนเนี่ยเราจำแต่ถ้าเกิดเดี๋ยวก็ตายเราก็ไม่ต้องจำก็อาจจะทำให้ตัวละครเอกต่างๆนั้น ลด จำนวนที่เราจะต้องจดจำลงไป แต่ก็มีหลายคนทีเดียวนะคะที่เราอาจจะไม่คุ้นหู นะเพราะทุกคนต่างก็มีทหารเอก ไม่ว่าจะเล่าปี่จะมี ทหารเอกกี่คนเนี่ยเรารู้จักหมดนะกวนอูเตียวหุย ม้าเฉียวฮงตงหรือว่าทหารเอกของซุนกวนมีจิวยี่ แต่ของโจโฉนี่คะ เราเคยได้ยินชื่อใช่ไหมคะเตียนอุยเขาทูเตียวเลี้ยว ซึ่งทั้งสามคนนี้ไม่ได้มีชื่อที่แบบชื่อเสียงโด่งดังหรือมีประวัติความเป็นมาอย่างน่าสนใจใดๆทั้งสิ้น แต่ก็เป็นผู้ที่จงรักภักดีแล้วก็ตายแทนโจโฉได้เป็นกำลังสำคัญด้วย ซึ่งในสามคนนี้อายุสั้นที่สุดเห็นจะเป็นเตียนอุยซึ่งเรื่องราวของทหารเอกทั้งสามเนี่ยนะคะคือไม่ได้มีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจเลยแต่ว่า เตียนอุยเนี่ยอายุสั้น แต่ความตายของเขาโจโฉยังต้องร้องไห้แล้วก็จัดหลุมฝังศพให้อย่างดีทีเดียวนะคะ แข็งแรง แล้วก็เป็นผู้ที่ใช้ทวนใช้ง้าว ได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุด จงฮีเป็นผู้แนะนำนะพาเตียนอุยเข้ามาบอกว่าผู้นี้เป็นคนที่แข็งแรงมากส่วนเรื่องราวของเคาทูนั้นสมัยปราบโจรโพกผ้าเหลืองเคาทูก็เป็นคนหนึ่งที่ถูกลุกลานโดยพวกโจรเขาก็สามารถที่จะต่อสู้กับโจรโพกผ้าเหลืองได้ เมื่อพบกับเตียนอุยรบกันไม่มีใครแพ้หรือชนะ เมื่อไปเล่าความให้โจโฉฟังโจโฉก็สนใจค่ะและในที่สุดก็ดึงเอาเคาทูมาเป็นทหารเอกอีกคนหนึ่ง เตียวเลี้ยวเป็นทหารเอกของเมืองหนึ่งซึ่งเจ้าเมืองมีนามว่าเตียวซิ่ว แล้วโจโฉไปมีความสัมพันธ์กับพี่สะใภ้คือนางเจ้าซือทำให้เกิดความโกรธแค้นก็สู้รบกัน แน่นอนสู้โจโฉไม่ได้แล้วก็จับเอาทหารเอกนี้มา และในที่สุดก็เกลี้ยกล่อมเอาเตียวเลี้ยวเข้ามาเป็นทหารเอกของตน ทั้งสามคนนี้ตายเพื่อโจโฉได้ ในการรบครั้งสำคัญสำคัญก็สามารถพาโจโฉรอดจากการพ่ายศึกได้ทุกครั้ง ถึงแม้ว่าจะรอดมาเพียงคนเดียวทหารอื่นตายหมดก็ตาม และเตียนอุยนั้นก็เสียชีวิตคือตายแทนให้โจโฉหนีไปก่อน แม้ว่าจะตกต้องหลุมพรางอย่างไรก็ตาม สู้ไม่ยอมถอย เรียกว่าต้องอาวุธทั้งกายยืนตายขวางเอาไว้ ไม่ทหารผู้ใดนั้นถึงตัวโจโฉได้ เป็นที่น่ายกย่องมากทีเดียวนะคะ เรียกว่าโจโฉนั้นเมื่อครั้งใดที่ทำศึก ก็จะนึกถึงเตียนอุยทุกครั้ง เดินผ่านและสถานที่ที่เตียนอุยตายก็ต้องร้องไห้ทุกครั้ง นี่คือความสำคัญของทหารเอกของโจโฉค่ะ